เฮ้ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ
กูนี่เป็นดาววะ
ก็ฝุ่นบ้านคุณอันเอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะดิคะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไง
ไม่ยอมไม่หญิงเลย
คนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลย นี่ รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมด ไป ค่ะ คุณผู้หญิง ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นได้แค่คนใช้ ทำไม มองหน้า ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
โบใจเย็นก่อนโบ โบใจเย็นก่อน
แปะ
ออกไม่ต้องออกไปนะ พี่คะแพมจะรบกวนแขกชั้นอื่นนะคะ
พี่เส
ออกไป พี่ปอช่วยหนูด้วย
พี่เสอย่าไปทำน้องเขา
บ้า นี่หนูคุยกันไม่รู้เรื่องเหรอ
เดี๋ยวโบ พี่เสพี่ทำน้องเขาพี่เส
ทำเพื่อนฉันเสียใจนะ
พี่เส ใจเย็นก่อนพี่ พี่เสใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นพี่จะไปทำน้องเขา เดี๋ยวสองคนใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อนพี่อย่าลงไม้ลงมือกันเลย ใจเย็นก่อนนะ อย่าลงไม้ลงมือกันเลย
ไม่ เอาแม่ ก็หนู จะนอน ต่อ อย่า บ้างสิ
น้อย
น้อย น้อย นี่
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมาทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
ฮันแน่อยากพูดหรือว่าสุกไก่เฮ็ดหยังกดไว้เลย subscribe ไหลลุดๆๆๆอยู่นี่กดไว้สิฮู้เลยว่าสามีแฮงสิมีหยังให้เจ้าเบิ่งรับรองไม่ได้ผิดหวังดอกแม่นบ่
ไม่เอา
ไอ้เสือ
แม่นเว้าอีกกระเทือกอีก บอกให้เลยถ้าอยาก
ว่าไป
หยัง
ว่าไป
ถ้าอยากติดตามพวกผมให้กดซับคา
ฮะ
ซับขิง
ว้า
ซับตะไคร้
ว้า
เออถึงแล้ว
ว้า
มันสิไหลเรื่อยๆอยู่นี่ให้เบิงมีตาให้เบิงมองไหลเรื่อยๆนี่ไหลไปพูดแล้วนี่
ไป
พวกกับขี่ดิ
เออทำนั่นละ
เออ
อย่าเบาหลายเทื่อ
อย่าให้เบาหลายเทื่อ
อยากเบิ่งละกดไว้กดไว้
เบิงกับเบิง
ไม่ต้อง
อย่าให้เตือนหลายเทื่อทุกอย่างมันต้องว่ามันเทื่อเดียว
แม่น เออไปบอกให้เจ้าต้องเบิงแน่
พอแล้ว